สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ BC ค่ะ bcwinter นะคะ วันนี้อยู่กับ part ที่เท่าไหร่นะ 8 ปะ มั้ง ของ FarSky นะคะผจญภัยใต้ท้องทะเล ก็ part ที่แล้วนะคะ มันตัดจบไปห้วนๆอีกแล้ว ก็เพราะว่า ไฟล์เสีย ก็จากไฟล์คราวที่แล้วนะคะคลิปที่แล้วเนี่ยที่จริงอ่ะ มันจะต้องเป็นแบบ เราไปอยู่ที่บ้านใช่ไหมหลังจากนั้นอ่ะ ก็คือ craft base ใหม่ <coughs> แล้วก็เหมือนกับมาหาสถานที่ที่แบบวิวสวยๆสูงๆแบบอยู่ใกล้ๆผิวน้ำหน่อยอะไรเงี้ย จะสร้าง base ใหม่นะคะ แต่ว่ากลายเป็นว่าหาได้ดีที่สุดแค่ตรงนี้แหละ ที่อื่นคงจะไกลเกินไปนะคะ ก็ ปัก ห่างจากฐานนิดเดียวเอง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค ต่อ ก็ จาก base เดิมนะคะ ห่างกันเนี่ยจากตรงนี้ไปถึงตรงนี้เอง แล้วก็สร้างใหม่เล่นๆนะคะ ไม่รู้ว่า <laughs> สร้างมามีประโยชน์อะไรก็ไม่มีอ่ะ จาก เหมือนไอ้คลิปที่เรานี่เราสัญญากันไว้ว่าจะไป เก็บ silver เพิ่มใช่ไหม silver แต่ว่าตอนนี้คือใน map เราอะไม่เจอ silver เลย เพราะฉะนั้นเราก็จะคงต้องนั่งเรือดำน้ำไปตามหานะคะ เดี๋ยวมึนนิดนึงนะ เพราะคลิปนี้กับคลิปที่แล้วนี่คือถ่ายห่างกันเป็นสัปดาห์เลยนะคะ ก็ มึนๆนิดนึง จริงๆคือไม่ได้เล่นนานจนลืมมาแล้วเนี่ยว่าเล่นไง <laughs> ยังคิดว่าเอ้ย silver เจอเร็วไปไหมอ่ะ โอ้ยอย่างงี้ก็จบเร็วดี นั่น คริสตัลอีกเยี่ยม ก็คือตั้งใจว่าหา silver เสร็จปุ๊บ เราก็จะ craft ที่ขุดอย่างดีให้ดูนะคะ แล้วก็ กะว่าจะจบเกมเลย อันนะ อันนี้คือเจอเร็วมาก ไม่นึกว่าจะเจอเร็วอย่างนี้ แวะเก็บคริสตัลสักนิดนึง ไม่ใช่เป้าหมายซะหน่อย แต่ก็เก็บนะคะ ไหนวะ นั่นไง กลับขึ้นเบสเราดีกว่า แต่คิดว่าจริงๆไม่น่ามีปัญหานะ เพราะดอยเราก็น่าจะเคลียร์ให้หมดแล้วล่ะ นั่น หมดจริงด้วยนะ โอเค กลับไปฐานเดิมเรานะคะ ตอนนี้ได้ของครบอย่างที่ต้องการแล้ว เฮ้ย part นี้มันจะจบสั้นไปไหม เผลอๆอาจจะจบเกมภายใน part นี้เลยก็ได้มั้งเนี่ย ยังไม่เห็นปลาวาฬเลยอะ เห็นปลาวาฬก่อน เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวจากตรงนี้เราคราฟที่ขุดอย่างดีเสร็จแล้วปุ๊บ เราคราฟเบสแล้วก็ไปตามหาที่ที่แบบจะเห็นปลาวาฬได้ดีกว่า แต่จะได้เห็นไหมนี่คือไม่รับประกันนะคะเพราะว่าปลาวาฬมันไม่ได้ว่ายมาบ่อยๆ อึ๊บเอ้ยเฮ้ยจอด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  โอเค ตอนนี้หิวแล้ว กิน เบสต้องใช้อันนี้เนาะ พกเหล็กไปเยอะๆแล้วกันค่ะพกของไป เดี๋ยวกะว่าจะ ถ้าได้เบสใหม่ก็จะไปอยู่ตรงนั้นเลยก็ดี ของพวกนี้ก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่ ดูไม่จำเป็น โอเคพอแล้วมั้ง เริ่มสับสนกับบ้านตัวเองเอ๊ะหลังคาอยู่ตรงไหน เออ อุ๊บแผนที่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่กดแผนที่อยู่เนี่ย โอ้โหก็จะเจอให้ตายเถอะ มีทางไหนที่พอจะเป็นที่สูงสูงไหมนะ ตรงนี้เราก็ตั้งฐาน <coughs> ไปตั้งไว้ตอนไหนวะ <laughs> ตรงนี้ก็มีฐานอยู่ มันไม่มีที่สูงเลยอะหรือสูงที่สุดมันแค่ตรงนี้ไม่มั้ง อุ๊บ เหมือนเมื่อกี้เห็นจอมันบักบักแปะๆโอเค โอ้ฉลาม อ๋อ ตรงนี้มัน อ๋อ ฐานร้างนั่นเอง เดี๋ยวเสียงอะไร เสียงแบบนี้นี่คือฐานกำลังพังอยู่หรือเปล่า หรือว่าเรายังไม่ได้สำรวจฐานนี้ จริงดิ เราไม่ได้สำรวจเหรอ น้ำยังไม่ลดเลย ลดยัง โอเค น่าจะ <coughs> ขอโทษค่ะ มันก็น่าจะมีของให้รูทบ้างนะ เท่าที่ดู แต่ต้องเดินหารอบๆ โอ้ยมึนหัว เฮ้ จริงดิ ไม่มีของให้รูทเลยนะคะ นี่คือลงมา3ชั้นแล้ว ไม่มีของเลย ห้องนี้มีไหม ไม่มี ไม่มีรูทของเลยค่ะ เยี่ยมเลย <coughs> โอ๊ย เรือดำน้ำเราอยู่ไหน เฮ้ย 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 ขึ้นไม่ถึง โอ้ ตาย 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 สงสัยต้องไปหาที่อื่นแล้วมั้ง ตรงนี้มันเตี้ยแล้วอะ เรายังไม่น่าจะเจอ <coughs> ที่สูงๆในเร็วๆนี้ เพราะฉะนั้นก็ <coughs> ขับเรือหาไปเรื่อยๆ นี่กะเอาจริงใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอ้โห จริงนะ คือแบบมันลึกลงไปเรื่อยๆอะ เท่าที่ดู เฮ้ย จะถึง <coughs> เราเกือบจะถึงผิวน้ำแล้วนะคะ เราควรไหม ถ้าเกิดเราถึงผิวน้ำตอนนี้มันจะจบเร็วมากอะ จะไม่มีผิวน้ำให้เราเลยจริงๆเหรอ ลานทรายสวยๆไม่มีจริงเหรอ นี่ก็ออกมาไกลฐานพอสมควรแล้วนะคะเนี่ย เอ๊ะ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 หยุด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  ทำไมรู้สึกเหมือน ข้างล่างมันไม่ generate ต่อ นั่นไง อ๋อกลายเป็นว่าเกมนี้นะคะ มัน generate ขึ้นมาแบบเป็น seed หนึ่งก็จะเหมือนจะกำหนดไว้เลยว่าต้องเป็นอย่างนี้ มีขึ้นลงตรงนี้สูงสุดแค่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น seed นี้ไม่น่ามี จุดที่สูงกว่านี้แล้วนะคะ สูงสุดก็น่าจะเป็นตรง แถวๆเนี้ย ตรงที่เราไปตั้ง base ใหม่เอาไว้นะคะ เฮ้ยเซ็งอ่ะ ไหนดูซิถ้าลงไปมันจะเกิดอะไรขึ้น ไม่นึกว่ามันจะ จำกัดขอบพื้นที่เป็นเหลี่ยมซะขนาดนี้นะคะ อุ๊บ สัมผัสได้ว่าความลึกมันมากกว่า 350 เอาละ ตรงนี้คือจุดที่ลึกมากจึงถึงที่แบบว่า เกมนี้ยังไม่สามารถไปถึงตรงนั้นได้นะคะ แต่เอาจริงๆนะอยากลองลงไปดูอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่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 ลงก็ได้ไม่ลงไม่ลงโอเคไม่ลงไม่ลง คือถ้าเราลงไปที่ลึกกว่านี้นะคะ ความดันมันจะมากขึ้นความดันใต้ทะเลเนี่ย แล้วหมวกกันน้ำเราอะไอ้ อันนั่นแหละมันไม่สามารถแบบรองรับความดันได้ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นก็หมวกมันจะแตกนะคะ อย่างที่เห็นเมื่อกี้ เซ็งอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยชนชน ตอนนี้เราคงทำอะไรไม่ได้นะคะ นอกจากกลับ แคมป์ แล้วก็ ที่จริงขึ้นสู่ผิวน้ำตอนนี้เลยก็ได้ คือเป็นเรื่องน่าเสียดายนะที่แบบว่ามัน ไปลึกกว่านี้ไม่ได้ generate ต่อไปไม่ได้ แล้วก็ มีเกมมีแบบให้เล่นอยู่เท่านี้นะคะ แต่ว่าอันนี้คือสำหรับโหมด adventure ไง คือมันจะจบแค่เราขึ้นเหนือน้ำได้ก็คือโอเคจบเสร็จภารกิจ แต่ถ้าเป็นโหมด survival หรือว่าโหมด Sandbox เนี้ย อันนั้นก็คือเราก็แบบสำรวจต่อไปเรื่อยๆ อันนั้นน่าจะ generate ได้นะ เท่าที่ดู อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่ามันจะ เราก็แบบไม่ต้องมาจำกัดตัวเองเพียงแค่ว่าขึ้นถึงผิวน้ำเราจบเราชนะอะไรอย่างนี้ ก็คือใช้ชีวิตอยู่ไปเรื่อยๆ ซึ่งมันก็ต้องมีจุดหนึ่งที่ทำให้เบื่อบ้างแหละเนอะ <laughs> แล้วฐานเราอยู่ไหน ฐานอยู่นู่น เกือบถึงละ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวอยู่ตรงฐานนะคะ แล้วเราก็จะพุ่งขึ้นผิวน้ำเลย ก็คือจะ พาไปสู่จุดจบของเกมเลยง่ายๆ เร็วๆ แต่คือถ้าเราเล่นจบ ขึ้นไปข้างบนได้แล้วเนี่ย หลังจากนี้คือเราก็จะเล่นเหมือน survival เหมือน sandbox อะไรอย่างนี้ได้แล้ว ก็คืออิสระอยากทำอะไรก็ทำนะคะ แต่คือสำหรับบทนี้ก็คือไม่มีอะไรทำแล้วนั่นเอง ถึงแล้ว สวัสดีฉลาม กลับมาถึงนี่มือตื้อๆแล้วอะ อุ๊บ แต่ตรงเบสนี้ อันนี้เราจะขึ้นสู่ผิวน้ำกันเลย นะ เดี๋ยว อย่าเพิ่ง อากาศหมด อากาศ สูดหายใจให้ชุ่มปอด โอเค เราจะมุ่งหน้าสู่ผิวน้ำกันแล้ว เอานะ ขึ้น ส่วนเรื่องปลาวาฬนะคะ เหมือนจะเป็นการผิดสัญญานิดนึงว่าอยากจะให้ดูปลาวาฬก็ <laughs> ไปดูกันเอาเองนะ <laughs> ไปหามาเล่นแล้วก็ลองดูปลาวาฬเอาเองนะคะ ถึงผิวน้ำแล้ว ฉันทำได้แล้ว ฉันออกมาได้แล้ว F ดีมาก เดี๋ยวฉันจะส่งเรือไปรับคุณนะ ถึงเวลากลับบ้านแล้ว อันนี้ก็จะเป็นสรุป สถิติของเราว่าเรา ทำอะไรไปบ้างนี่เราฆ่าปลาไปเล่นไปทั้งหมด2ชั่วโมง31นาที ฆ่าปลาไปทั้งหมด10ตัว ฆ่าพวก ปลาดุร้ายพวกที่มันออกตามล่าเรานะนี่ฆ่าไปตั้ง47ตัวเนี่ย spear gun accuracy อันนี้คือความแม่นยำนะคะ คือจะเห็นได้ว่าไม่แม่นเลย <laughs> ไม่ได้เรื่อง แล้วก็ death ตาย0เราใช้ bandage ไหมไม่ได้ใช้ เอ๊ะหรอ ไม่ได้ใช้เลยเหรอ นึกว่าใช้เนี่ย Crystal Collect เราสะสมคริสตัลได้ทั้ง6อันแน่ แล้วก็ Blaze Block Build เราสร้าง base ไปขยายไปทั้งหมด332บล็อกนะคะ เย่ โอเค นี่ก็ <laughs> มันจะกลับมาหน้าแรกนะคะ แต่ถ้าเรากลับไปเล่น save เดิมเราสามารถเข้าได้ตรงโหลด แล้วก็ adventure นะคะ ก็เข้าไป อันนี้ก็จะเป็นแบบเดิม จุด save มันก็น่าจะอยู่ตรงที่ฐานเราหรือไม่ก็ตรงผิวน้ำนั่นแหละ นะ แล้วหลังจากที่เราเล่น adventure Mode จบแล้วเนี่ย หลังจากนั้นนะคะ เราจะสามารถเล่นในโหมดของ survival ได้ นะ อันนี้ก็คือ เหมือนกับแบบพวกสัตว์ดุร้ายอะไรเงี้ย มันก็จะแบบเยอะขึ้นดูดุขึ้น แล้วก็ถ้าเราตายครั้งเดียวเนี่ย ก็คือจบเกมเลยนะ เพื่อสรุปผลเลยประมาณนั้น แล้วก็โหมด Sandbox นี่ไม่แน่ใจตอนแรกมันล็อกอยู่หรือเปล่า แต่คือตอนนี้เล่นได้นะคะ โดยที่เราสามารถเลือก seed ที่จะเล่นได้ เลือกระดับว่าจะมี monster ดุร้ายเนี่ย spawn เยอะแค่ไหน มีเวลากลางวันกลางคืนกี่นาทีอะไรว่าไป หรือไม่เอากลางคืนเลย ก็ปรับเป็น none อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วตรงนี้นี่คือตังค์ที่เราเก็บได้จากตอนที่เล่น Adventure Mode ใช่ไหม ก็จะคือไอ้กล่องเหรียญนั่นแหละ สะสมตรงนี้นะคะ เราก็เลือกได้ที่จะให้มีนี่ พวกนี้เท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ เหมือนกับว่าพอเกิดมาปุ๊บก็มีของพวกนี้ใส่เลยอะไรเงี้ยนะ ก็ประมาณนี้นะ คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะคะ คือมันก็กลายเป็นว่า <laughs> seed ที่เราเล่นมันดันไม่ค่อยดีซะอย่างนั้นน่ะ ก็ช่วยไม่ได้ <laughs> ก็แล้ว part นี้ก็จบไปแค่นี้แล้วกันสำหรับเกม FarSky นะคะ ก็โหมด Adventure Mode ถือว่าจบแล้ว แล้วสำหรับโหมดอื่นๆเนี่ยคิดว่าอาจจะไม่ cast แล้วนะคะ เพราะว่ามันก็จะเล่นเหมือน Adventure Mode เลยเพียงแค่ว่ามันจะยืดเยื้อกว่า เราทำอะไรอิสระมากกว่าประมาณนั้นนะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ สำหรับ part นี้ก็พอแค่นี้ละกัน แล้วก็ไว้เจอกันใหม่เกมหน้า ซึ่งก็ยังไม่รู้นะคะว่าจะเป็นเกมอะไร สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย